สวัสดีเจ้า เข้าสู่ช่องยายสีเชียงของเจ้า วันนี้ยายสีจะจวนกิ๋นน้ำพริกอ่อง แล้วก็ผักยอดมะน้ำแก้ว ก็คือมะอึอะ ใส่ไข่ เครื่องเคียง เครื่องผักกิ๋นกับก็มีแคบหมู มะเขือต้ม ถั่วฝักยาวต้ม หน่อไม้ไล่ แตงกวา มะแตง แล้วก็ผักกาดแก้ว มานะเจ้า มากิ๋นข้าวงายกับยายสีเจ้า เปื้อนๆ ทุกคน ญาติปี้น้อง ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย ลูกเต้าหลานเหลน ทุกผู้ทุกคนนะเจ้า นี่ข้าวเหนียวฮ้อนๆ โอ้ ควันออกจ่วงกว่างนะเจ้า มา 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 มากิ๋นข้าวงายตวยกั๋นเนาะ น้ำพริกอ่อง กับผักยอดมะน้ำแก้ว มากิ๋นข้าวกับยายสีเนาะ คนอยู่ไก๋อยู่ใก้ คนอยู่ต่างประเทศนอกนา ประเทศลาว เมืองนอกเมืองนา สวัสดีทุกๆ คนนะเจ้า น้ำพริกอ่อง น้ำพริกอ่อง น้ำพริกอ่องนี่กิ๋นยามฤดูหนาวเนี่ย มันเปิงนะเจ้านี่นะ น้ำพริกอ่องอะ ยายสีเยียะเองแต่บ่ได้มีรีวิวหื้อผ่อนะเจ้า เหมาะ นี่บวบงู บวบงูนี่ ต้มก็ได้ นึ่งก็ได้ กิ๋นดิบก็ได้นะเจ้า อันนี้ คั่วยอดมะน้ำแก้วใส่ไข่ ลำขนาด กำใหญ่ๆ กำปูดกำปองนะ มาแล้ว เปื้อนๆ ทุกคน มากิ๋นข้าวกับข้าเจ้า ข้าวกับยายสี ถั่วต้ม สุดยอด แคบหมู หมูไร้มัน ใผสนใจ๋ไปซื้อเจ้า ตี้กาดบีบี ลำขนาดเจ้า แม่ใจ๋เฮาเนี่ย มาเน่อ มาเน่อ กิ๋นคนเดียว พอดีแล้วจ้ะ ดูแลลูกละ ลูกสาวสองคนก็กิ๋นหมดละ ยายสีก่ำลังว่าง ก็เลยมาอัดคลิปนี่แหละ ลูกสองคนกิ๋นเรียบร้อยแล้วเจ้า แม่ก็กิ๋นละ หน่อบ้านเฮาเนี่ยใก้จะโล่งแล้วนะ หางน้อยละ สุดยอด มาแต่ง มาเน่อ ใผมีหยังก็มาซุมกั๋นเน่อ มา เมินๆ หน่อยกิ๋นเตื้อ ลำ น้ำพริกอ่องนั่นน่ะ อ่องลองเข้าเลยอ่ะ กุ้ยเลยอีนะ นี่จ้ะ ถั่วฝักยาว ผักทั้งหมดเนี่ย ซื้ออยู่ในบ้าน หมู่บ้านของยายสีน่ะ อำเภอแม่ใจเนี่ยเจ้า เนี่ย มันจะของกรุงเทพฯ นะ ของบ้านเฮาเนี่ย มาเนอะ มาเนอะ น้ำพริกอ่อง น้ำพริกอ่อง กิ๋นกระจู้มันตวย แคบหมู ผักกาดแก้ว หิวข้าว พอดีลูกแล้วละ หยังลูกนอน ลูกเข้าห้องแล้ว หยังเรียบร้อย จัดก๋านลูกเรียบร้อย แม่ก็กิ๋นเรียบร้อยละ เอาละ กำนี้ยายสีว่างแล้วเนาะ ยอกอากาศ มะ กะหล่ำลวก น้ำนี้ของ ผักกาดกวางตุ้ง นี่เจ้า ผักกาด อื้อหือ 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 เหมาะ ปี้น้องตังหลาย เปื้อนๆ ตังหลาย มีได้กิ๋น เอาหยังมากิ๋นข้าวงายจ๊ะ หืม มีกิ๋นข้าวงายกับยายสีเนาะ ยายสีจวนกิ๋นข้าวงาย น้ำพริกอ่อง ผักยอดมะนาวแก้วใส่ไข่อี้น่ะ นะ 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 อื้อหือ อื้อหือ สุดยอด แคบหมูนี่ คนเฒ่าก็ขบได้ คนหนุ่มก็ขบได้ ลำ น่ะ กาดนี่เนอะ บีบีเนี่ย เจ้าของเปิ้นเจ้า น่ะ น่ะ ใครสนใจไปซื้อได้เลยเจ้า ลำ เจ้าเป๋นขาประจ๋ำเปิ้นเลยอะ ไร้มันก็ลำ เป๋นของฝากหยังได้หมดเลย กิ๋นเล่นก็ได้ กิ๋นกับตำบักหุ่งก็ได้ มาเน่อ มาเน่อ มากิ๋นข้าวงายกับยายศรีเน่อ เปื้อนๆ ลุงป้าน้าอา ยอด ร้านแคบหมูเปิ้นฮ้อง เปิ้นร้านหยัง ซันวันเจ้า อยู่กาดบีบีน่ะเจ้า ใครสนใจไปซื้อเจ้า ทอดใหม่ๆ อยู่หั้นเลย อ่องลองอีกเลยเจ้า สุดยอด โอ้ อย่าลืมนะเจ้า ถ้าผ่อฮักหรือชอบยายสีก็กดติดตาม กดไลก์กดแชร์ยายสีด้วยเจ้า ช่องน้อยๆ เนี่ยเจ้า คนเฒ่าเนี่ย ถ้าชอบอะ อย่าลืมกดติดตามยายสีตวยนะเจ้า กดไลก์กดแชร์ตวยนะเจ้า คลิปนี้ก็ปะกั๋นเต้าอี้ เดี๋ยวปะกั๋นคลิปหน้า ยายสีจะมาเยียะหยังสู่กิ๋นน่ะ เดี๋ยวก็ผ่อกั๋นคลิปหน้าเนาะเจ้า คลิปนี้ก็จบกั๋นเต้าอี้นะเจ้า หวัดดีเจ้า บ๊ายบาย